สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้พ้อกับยินดีคือเก่าเด้อจ้ากับช่องเป็นหนึ่งนะคะ มามื้อนี้ยินหนึ่งสิพามาเบิ่งน้ำ น้ำมาก มาละลอกที่สองแล้วพี่น้องเด้อ หลายคัก มวลมหาน้ำเลยค่ะ มาเบิ่งน้ำแล้วยินหนึ่งสิพาไปเบิ่งหม่องหนึ่ง อีกหม่องหนึ่งเด้อ ตอนแต่ว่าตอนนี้ไปเบิ่งตาน้ำซะก่อน ตาน้ำโตน
แมคโคร
น้ำไหลคัก
จอดแช่อยู่นี่ล่ะ
ลำห้วยคำปากดาวที่ผ่านบ้านนิดนึงเด้อพี่น้อง
อ่า
เนาะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปดู
ยินสิพามาเบิ่งตาน้ำ ลองมาเบิ่งน้ำ น้ำมาแห้งแห้ง มวลน้ำมาละลอกสอง เป็นตาย้านเนาะ
งาไม้มันไปบ่ได้
มวลน้ำมาละลอกสองพี่น้องเอ้ย กูล่ะ สวนนี้หนึ่งอ่ะ มารอบแรกน้ำมารอบแรกก็เป็นจังซี่ได้พี่น้องนี่ รอบนี้เห็นว่าบ่เหลือเลยสวนนี้หนึ่งไปเลยก็เจ้ามาเฮ็ดทางเนาะ ทางบ่าทางบ่อ เฮ็ดทางก็มามาบอกกันเสียหายหลาย นี่ เบิ่งเอา หนึ่งในภาพมาเบิ่งน้ำพร้อม เออเป็นตาย้าน
ถ่ายทั้งภาพนิ่งถ่ายทั้งภาพเคลื่อนไหวนี่ ไอ้ตัวนี้มันมีปัญหาเลย
น้ำ นี่คือน้ำ อืม มาอีกแล้วละลอกหนึ่ง มาอีกลอกบัดนี้เสียหายคักเก่าๆ พี่น้องเราเบิ่งซอยกัน นี่ยังนี่ยังมาว่าเบิดเด้นี่ เดี๋ยวคาดว่ามื้อแลงนี่สิคักก็นี่เนี่ยหม่องนี้ยังยืนอยู่นี่มื้อแลงยืนบ่ได้ดอกเนี่ย เนี่ย มันมีส่ำนี้แหละขี้ดินที่ที่เหลือไว้ให้อ่ะ นี่ มื้อแลงมาคาดว่าสิบ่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 มีดอกดินอยู่หม้องเนี่ย ย้อนย้อนเขาเจ้ามาเฮ็ดหม้องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ล่ะเห็นบ่ นี่มาถากสวนออกไปเบิดนี่ล่ะ บาดทีนี้เบิ่งมื้อนั้นนิดนึงย่างไปฮอดพุ่นเด้ ย่างบ่ได้แล้วน้ำมาฮอดเต็มแล้วเนี่ย นี่เสียหายคัก มื้อแลงคาดว่าสิหลายกว่านี้ มันเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องที่มันเว้าไว้หั่นน่ะจะคิดว่ามันสิเฮ็ด หลายปานเนี่ย เบิ่งเอา นี่ทางตะกี้เป็นหม่องนี้หม่องนี้ยังได้นึงอยู่นี่เป็นสวนนิดนึงเนี่ยน่ะ แมคโครมาดันออกจนเกลี้ยงมินลินบ่เหลือหยังน้ำก็ท่วม เบิ่งซอยกันโลดเนี่ยเนี่ยตะกี้หม่องนี้เป็นสวนนิดนึงเนี่ยดินจากริมห้วยเนี่ยนี่นี่ริมห้วย เนี่ยก้อนหินก้อนนี้คือริมห้วย นี่ ริมห้วยมันถึงยาวไปฮอดพุ่น พุ่น ผู้ละสุดกอบงสุดกอไผ่สีสุกตั้งโคโมคือมีผู้คือริมห้วยนิดนึง แมคโครบาเข้าไป เจ็ดเมตร หกเมตรเจ็ดเมตรเฮ็ดได้จังได คุยกันแล้วล่ะเขาเจ้าว่าสิมาเฮ็ดให้ เสียดขึ้นไหนคือเก่าแต่ว่าเขาเจ้าสิขอ ขอขอทาง ขอทางเป็นทางอัน เป็นทางอ่าริมห้วย ทำถนนริมริมห้วย ว่าสั่นว่า เอาให้ก็เอาให้อยู่พี่น้องแต่ก็เอาหลายโพดเว้ยจกคักจกเนี่ยจกไปตั้งหกเมตรเจ็ดเมตรขอสี่เมตรจกไปเจ็ดเมตรพี่น้องไอ้พ่อพ่อ โอ้บ่บ่อยากเว้าบ่อยากเว้า เนี่ยเห็นบ่ พี่น้องเห็นนั่น ขี้ดินมันโคโมมองเห็นบ่จ้านั่น น้ำมันกำลังสิจันไปแล้วนั่น มือแรงมาเขาสวนเนี่ย แท้ๆเนี่ยสวนเขาเจ้าเนี่ยมันไม่เหลือตอนนี้ก็เขาไปหลายแล้วเนี่ย น้ำกำลังมาฝนตกบนมือบนขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่ ลักษณะมันจะเป็นจังซี่ ก็คุยกันแน่ละล่ะเขาเจ้าว่าสิมาเฮ็ดคือไหนคือเก่าแต่ว่าสิมาเฮ็ดบ่สิรอเบิ่ง อันภาพถ่ายตัวนี้นึงสิเป็นหลักฐานไว้เนาะ บอกกันชัดๆโลดล่ะ มาถ่ายมื้อนี้มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า มันเป็นจังซี่ หันน้ำมามันก็สิเป็นจังซี่ เฮ็ดก็มาเฮ็ดยามนี้ยามฝนยามฝนตกหน้าฝนหน้าแล้งคือพากันมาเฮ็ด มันก็สิบ่มีเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นถ้าเฮ็ดหน้าแล้งนั่นน่ะ โพดโพงึดหลาย นี่ล่ะ เสียหายบ่บาดนี้ พู้นล่ะตำฮอดที่เขาเจ้าว่ะ คอกหมูเขาเจ้าบ่ให้บ่ เขาเจ้าบ่บ่บ่ บ่ให้เฮ็ดบ่ให้ตำคอกหมูเขาเจ้าให้ไปนำริมห้วยเลยจะไปใดจะไปเลย ริมห้วยมันก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรนี่ล่ะ ไปเซยเนาะไอ้ตัวแมคโครมาตกห้วย อันอันต่อจากที่หนึ่งไปพุ่นน่ะเขาเขาเจ้าบ่ยอมเด้ บ่ยอมเซ็นให้บ่ยอมเซ็นอุทิศให้เพราะว่ามันกินที่เขาเจ้าหลาย มีหนึ่งนี่ล่ะเสียเปรียบเขาเจ้าหมู่เสียเปรียบกว่าหมู่เพราะยี่หนึ่งมันอยู่ต้นต้นทางมาเห็นมือมาเฮ็ดก็บ่ได้บ่ได้มาบอกยี่หนึ่งมาเบิ่ง นี่ เนี่ยริมห้วยคือต้นต้นสำสาต้นนี้ต้นจามจุรีต้นเนี่ย เนี่ย ริมห้วยด้วยนั่นนี่จากต้นสำสาต้นจามจุรีน่ะเข้ามานี่ คือสวนนี่หนึ่ง งึดหลายเอาพี่น้องเอานี่ล่ะ หนึ่งพามาเบิ่งว่าถ่ายเป็นหลักฐานไว้ น้ำมาหลายหลาย หัวต้นจากๆอยู่ คาดว่ามื้อแลงนี่บ่บ่ได้ยืนดอกอยู่มื้อเนี่ยเนี่ยแล้วอยู่นิดเดียวมันจะกำลังสิส่งเข้ามาเนี่ยน้ำกำลังหลั่งลงมา นี่มึง ไปเบิดนี่สวนแม่วันก็สิเข้าน้ำล่างเข้ามาแล้วครึ่งแล้วเนี่ย เห็นบ่ มันสีเข้ามาน้ำคูน้ำ ป๊าดเนาะสะออนน้ำ ปีนี้เราหลอกที่สอง รอบแรกกะวังเดือนก่อน วันนี้ตกอีกสองคืนสองมื้อ มันก็เห็นเป็นภาพนี่แหละเนี่ยเนี่ย เฮ้ย โหดโพ
ตัด
ฝากพี่ตอนน้องเด้อเบิ่งซอยกัน นี่ล่ะ นิดนึง มาถ่ายภาพไปเพื่อเป็นหลักฐานติ เว้ย พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่ามันเสียหายส่ำใด เฮ็ดยามนี้เฮ็ดหน้านี้ ทางเข้าไป จนบ่เหลือหยัง พุ่นมันไปพุ่นก็ไปพุ่นเนาะน้ำเนาะนี่มันสีเข้ามานี่แล้วมันมันเข้าไปหาที่แม่วันแล้ว มันที่เขาเจ้าเด่น ร่างน้ำกำลังสิไป เอาคลิปนี้สมีละพี่น้องฝากพี่ต้นน้องให้เบิ่งซอยกัน พบกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้า สวัสดีค่ะ